สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณยังอยู่ที่1ใน8ซุ้มอยู่นะคะ ซุ้มนี้เป็นซุ้มของอาจารย์พี่ปองของพี่แก้วเองนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซุ้มพี่ปองสวยมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ก็คือเราต้องการทำ เพื่อเป็นต้นแบบนะครับ ให้ เพื่อนๆ ได้ ลองพิจารณาดูว่าการที่เราจะมาออกงานออกบูธอะไรเงี้ยครับ เรา ต้องขายจินตนาการของเราเอาบอนไซไปเป็นส่วนร่วมในจินตนาการนั้นนะครับ ให้ เป็นส่วนหนึ่ง อย่างอันนี้ผมจะจินตนาการว่าตรงนี้มันเป็นระเบียงบ้านเล็กๆระเบียงบ้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีมุมกินกาแฟ นั่งจิบกาแฟ ซึ่งมุมเล็กๆแค่นี้เราก็สามารถเอาบอนไซมาเป็นส่วนประกอบในการ
อ๋อ
ใช้ประโยชน์ได้ครับ
เข้าใจคอนเซปต์แล้วค่ะ จริงๆเนี่ยแค่รู้สึกว่าประทับใจ แค่รู้สึกว่าอุ้ยสวยจัง แล้วก็บอกให้น้องๆมาช่วยกันจัด แล้วทีเนี้ยจริงๆเราจะต้องมีธีมเนาะ เรามีไอเดีย
ใช่เราต้องมีธีม
ของใครของมัน
เราต้องนำเสนอความคิดของเราให้คนที่มาชมเนี่ยได้รับรู้นะฮะอย่างว่าผมอาจจะยกเป็นตัวอย่างเอ้ยมุมแค่นี้เราก็สามารถที่จะนำบอนไซสวยๆมาวาง
อ๋อ
แล้วก็ใช้ประโยชน์ของเขาได้อย่างเต็มที่โดยที่ อันเนี้ยถ้าเรามาพิจารณาจริงๆมันอยู่ outdoor อยู่ในพื้นที่กลางแจ้งได้นะครับพื้นที่กลางแจ้งตรงนี้อาจจะมีหลังคาหน่อยนึงเพื่อเป็นโต๊ะนั่งจิบกาแฟยามเช้าหรือมุมทำงานนะครับถ้าเป็นมุมทำงานเราก็เก้าอี้อยู่ฝั่งนู้นมองมาก็เห็นต้นไม้เราก็สามารถทำงานได้อันนี้ผมจำลองเหตุการณ์ว่าบอนไซเราใช้งานได้จริงนะครับ
อืม ค่ะแล้วเย็นด้วยนะคะ รู้สึกร่มเย็นด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะแล้ว รู้แล้วรู้แล้วเมื่อวานไม่ได้ถามเมื่อวานยุ่ง
จ้ะ
<laughs> เมื่อวานต่างคนก็ต่างแบบว่าจะต้องทำบุญของตัวเองไง
นะครับแล้วผมเชื่อว่าในครั้งต่อไปถ้าเราจะทำกิจกรรมแบบนี้อีกเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละบูธเนี่ยจะเริ่มมีแนวความคิด
อืม
แล้วจะพัฒนาผลงานเราได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพื่ออ๋อเข้าใจคอนเซ็ปต์ของงานแล้วว่า เราไม่ได้มาจัดโชว์ไม้อย่างเดียวนะเรามาขายความคิดขายไอเดียต่างๆแล้วคนที่อยู่ในบูธก็สามารถนำเสนอผลงานอธิบายให้ฟังได้ว่าไอเนี่ยเป็นแบบนี้นะแล้วผลงานของผมก็จะค่อนข้างหลากหลายนิดนึงที่
อืม
จะมีไม้หลากหลายรูปทรงนิดนึงว่าบอนไซเนี่ยมันสามารถนำเสนอได้ หลากหลายรูปแบบหลากหลายรูปทรงแล้วก็ นำมาประยุกต์รวมกันได้นะครับ
ค่ะ พี่ปองอธิบายต้นไม้ให้แก้วฟังหน่อยอย่างสวนอันนี้
อันนี้เป็นสวนป่าหูกระจงนะครับ
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจัดสวนป่ากัน
เพราะ
ไม่ทราบ
แก้วว่ามันซับซ้อนค่ะ
นะครับ มันซับซ้อน แต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยแล้วมันจะ ไม่ซับซ้อนเพียงแต่ว่าบางครั้งเราไม่เข้าใจกันเราจัด ตรงเป็นเด็กนักเรียนเข้าแถวเลยซึ่งจริงๆการจัดสวนป่าเนี่ย หลักการง่ายๆก็คือถ้ามองมาจากด้านหน้าเนี่ยมันจะต้องมองเห็นทุกต้น
เห็นทุกต้น
และมีต้นเมนอยู่ข้างหน้า
มองเห็นทุกต้น
ต้นเมนก็เหมือนหนึ่งต้นเมน1 2 3เหมือนกัน
มีเมน
นะครับมีต้นเมนอยู่ข้างหน้าแล้วถ้ามองด้านข้างก็ต้องเห็นทุกต้น นะครับ
ด้านข้างก็ต้องเห็นทุกต้น
ด้านข้างก็ต้องเห็นทุกต้น
อ๋อหมายความว่าไม่บังกันเลย
ไม่บังกันเลยด้านหน้าก็ไม่บัง
หน้าก็ไม่บัง
มันอาจจะบังกันได้บ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ไม่ทับ
ไม่ทับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือ3ต้น เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ไม่ว่า3ต้นไหนก็แล้วแต่
สามต้นเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าสามต้นเช่น
3ต้นนี้
สามต้นนี้จัดกรุ๊ป
3ต้นนี้
สามต้นนี้
3 ต้นนู้น 3ต้นทุก3ต้นจะต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าทั้งหมดอันนี้คือความยากของมันแต่ถ้าเราทำได้ปุ๊บมันจะสวยเลย
จะสวย อ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้คือหลักการของเขา
เข้าใจแล้วแต่แก้วรู้สึกว่ามันซับซ้อนมากพี่สำหรับแก้ว
นะครับซึ่ง ซับซ้อนมากแล้วอันนี้ผมจะทำเป็นป่า2โซน นะครับโดยทั่วไปเนี่ยของเราจะทำเป็น
โซนเดียว
โซนเดียวเหมือนไม้พุ่มแต่อันนี้ผมจะแยกเป็นต้นนะครับโซนนี้โซนหนึ่งโซนนี้โซนหนึ่ง
หนึ่งโค้งคือหนึ่ง
ครับ
พุ่ม
ครับ
หนึ่งพาร์ท
แล้วก็หลักการง่ายๆก็คือเขาต้องอยู่ในกระถางบางๆครับ
ต้องอยู่ในกระถางบางๆโอ้
อันนี้ก็เป็นป่าสวนป่า
เป็นป่าสวนป่านะคะ
นะครับ
สวน
ก็
ค่ะ อ่ะต้นต่อมาค่ะนี่ต้นประจำต้นไม้ประจำ
ต้นนี้ อันนี้เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ผมตั้งใจเลี้ยงคือต้นมะเกลือมันทำค่อนข้างยากนะถ้าเข้าลวดอะไรเนี่ยมันทิ้งกิ่งหมด ผมก็เราคนสุพรรณน่ะก็เลยเลี้ยงมันสักต้นหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เลี้ยงไว้เป็นไม้กระถางเป็นบอนไซไม่ได้ไปเน้นอะไรมากมาย
จะต้องไปหามาบ้าง เดี๋ยวจะเสียชื่อคนสุพรรณ
ฮะ ใช่ผมต้องการแค่นั้นเองนะฮะ
อ่ะต้นต่อไปค่ะ
ต้นนี้เป็นต้นม่วงเจริญ ต้นม่วงเจริญเกาะหินครับอันนี้เป็นต้นม่วงเจริญเกาะหินตัวใบใหญ่ นะฮะ แล้วเป็นต้นโมกลานะฮะอันนี้เป็นโครงสร้างจากสกลนคร
อ๋อโมกน้ำ
โมกน้ำหรือโมกลาเนี่ยฮะแต่ว่าบางคนก็เรียกกันโมกน้ำ แล้วก็ผม ก็ใช้ ต้นเล็กๆนะที่เป็น ไม้ทรงคล้ายๆกันให้มาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเดียวกัน ครับส่วนต้นเข็มผมใช้ให้มันมีสีสันบ้างในสวนนะครับมันจะได้เวลามองมามันไม่เขียวทั้งหมดแล้วก็มีสี ปนลงไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสร้าง
อืม
จุดดึงสายตานะฮะ
อื
ส่วนต้นต่อไปเป็นต้นมะสังอันนี้เป็นโครงสร้างที่เก่าแก่มากนะครับ ต้นกลางเป็นต้นโมกลา นะครับโครงสร้างนี้ผมได้มาจากเฮโอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาสร้างต่อ
ค่ะ
อันนั้นเป็นต้นเพมหน้าเกาะหิน ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ
คือมีทุกรูปทรง
เป็นต้นไม้
มีทุกรูปทรง
พยายามจะให้มีหลายๆรูปทรง
ทุกชนิด
หลายๆรูปแบบนะครับแล้วก็มี
อืม
ของเทียม
ของปลอม
อันนี้เป็นพุทธผานะครับก็เป็นเหมือน อันนี้ผมจะพยายามสื่อว่าโต๊ะทำงาน
โต๊ะทำงาน
ก็สามารถมีต้นไม้มาวางมองดูได้
อยู่ต่าง
นะครับ
สมมตินั่งทำงาน
อันนี้ทำงานนะครับอันนี้เป็นสมุดเยี่ยมชมนะครับก็สามารถเยี่ยมชมได้
อ่า อุ๊ยมีสมุดเยี่ยมชมด้วย
ท่านใดเยี่ยมชมผมก็จะให้อันนี้เป็นที่ระลึก
โอ้ยแก้วมาเยี่ยมชมแล้วค่ะ
งั้นก็ต้องคุณแก้วก็ต้องมาเซ็นครับ
พอสอง
ท่านใดที่อยากได้ ของที่ระลึกนะครับ เป็นป้ายต้นไม้อันนี้เป็นป้ายต้นไม้นะครับ ที่ผมมาเขียนเป็นป้ายต้นไม้เขียนเป็นชื่อต้นไม้แล้วก็ทำไว้แขวน อันนี้เป็นโลโก้ของบอนไซสเตชันนะครับแล้วก็ อันนี้สั่งคุณตั้มโคราชทำ มาเพื่อ มาขายไอเดียของเรานะครับว่า ป้ายต้นไม้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อป้ายปักก็ได้ทำเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เซ็นหนังสือนะครับเพราะว่าอยากได้ของ
ไม่ใช่เขาประทับใจจริงๆไงเนี่ยก็มีสมุดเยี่ยมชมนะคะนี่
นะครับอันนี้ นะครับท่านใดที่มาเยี่ยมชมเรียนเชิญนะครับ
นี่ของพี่แก้ว ก็จะได้ แบบนี้ด้วย ไม่ค่อยเห็นจะได้เลย
ไม่ก็อยากจะได้เลย
<laughs> ไม่ค่อยเห็นจะได้เลยนะ
นะอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมพยายามนำเสนอให้กับ เพื่อนๆหรือผู้ที่สนใจครับว่าบอนไซมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในสวนอย่างเดียว
อืม
อยู่ระเบียงบ้านก็ได้อยู่หน้าบ้านก็ได้พื้นที่แค่นี้ก็ทำได้ครับผม
อืมขอบคุณค่ะก็สำหรับพี่แก้วได้อะไรเยอะเลยหนึ่งได้ความรู้ในการทำต้นไม้แหละสองก็คือแก้วจะไปจัดแบบนี้บ้าง คือมันจะต้องมีแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่ปองคือพวกเราเล่นน่ะ แล้วคนข้างๆเราคนรอบๆเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาเขาไม่เข้าใจไอ้ตอด้วนๆน่ะหรือไอ้ที่รกๆอ่ะเขาไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะภรรยารักแน่นอนสามีก็ต้องรักนี่สมมติแกไปทำอย่างนี้นะแฟนก็มานั่งจิบกาแฟตรงนี้เขาก็จะ entertain ตรงนี้ไอ้ตอด้วนๆแล้วก็ไปซ่อนไว้ที่อื่นจริงไหม
ใช่ ผมจะบอกวิธีจัดให้ไหม
เอาค่ะ
ก๊อปปี้ครับ
ใช่ค่ะนั่นแหละเป็นวิธีทางลัดค่ะนั่นเป็นทางลัดค่ะ
ก๊อปปี้อย่างเดียว ก๊อปปี้อย่างเดียวแล้วเรามาประยุกต์นิดหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ก๊อปปี้ครับ
นะคะ
แล้วเราจะได้สวยถ้าเราคิดเองเสียเวลา
ใช่ค่ะ
ครับก็ขอฝากงานบอนไซซิตี้นะครับเปิดเมืองใหม่สุพรรณบุรีนะครับ ชมรมสุพรรณบุรีของเราเนี่ยพยายามคิดนำสิ่งแปลกๆใหม่ๆนำเสนอมากับให้กับวงการนะครับอาจจะ ไม่แปลกใหม่อะไรมากมายนักหนานะครับแต่เราพยายามสร้างความต่าง แล้วเราจะพยายามค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมเชื่อว่างานนี้ถ้าประสบความสำเร็จหรือได้ความ อุดหนุนได้ความเห็นใจจากเพื่อนๆหรือ ได้สิ่งตอบรับที่ดีกลับมาครับเราอาจจะจัดงานแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วจะพัฒนาผลงานของเราเนี่ยไปเรื่อยๆครับไม่ให้บอนไซเป็นแค่ต้นไม้อยู่ในกระถางครับ บอนไซต้องเป็นต้นไม้อยู่ในจิตใจด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะพี่แก้วก็ต้องขอบคุณพี่ครูพี่ปองอย่างเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราตามกันไปดูว่าพี่แก้วจะพาไปที่บูธที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วกับพี่ปองต้องไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ